สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตผักไทยในหน้าหนาวของญี่ปุ่นกันค่ะ ปีนี้ญี่ปุ่นหนาวกว่าทุกปีมากๆเลยค่ะ เมื่อวานหิมะเพิ่งตกไปหยกๆเองนะคะ เราไปดูผักไทยของเรากันค่ะว่าจะทนหนาวได้ไหมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้เราก็จะมาเก็บ ผักนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะเอาไปจอนะคะ ผักที่เราปลูกนะคะเพื่อนๆ ผักที่เราปลูกค่ะ นี่สวยไหมสวยไหม ปลอดสารพิษหมดเลยนะคะ ดูเป็นรูนะ นี่ ดูเป็นรู <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย yellow เนี่ย ผักสลัดค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำสลัดกินค่ะ ปลูกเองกินเองปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผักชีค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เมื่อวานนี้หิมะตกหนักมากเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะรอด เขียวสดใสไม่มีสลดเลยนะคะ ไม่มีเหี่ยวเลยค่ะ เอาไปกินกับเมี่ยงปลาทูค่ะ ผักชียาวๆแบบนี้เขาจะไม่ฉุนค่ะ กลิ่นเขาจะหอมหวานมากเลยนะคะ เราชอบผักชีแบบยาวๆแบบนี้ค่ะ ไม่เหลือใบเลยนะคะ รอดไหมเนาะ ตะไคร้ ตะไคร้ที่อยู่ด้านนอกนะคะ ทนมากๆเลยนะคะ ทนหนาวมากเมื่อวานนี้หิมะ หิมะตกเยอะเลยนะคะ อันนี้อยู่ด้านนอก ไม่มีอะไรคลุมเลยนะ ทนมากๆเลยนะคะ すごいね、ほんと、これ。ね。昨日。มะละกอค่ะ พัปปายาป๊อกป๊อกค่ะ ปัปปายา ไดโจบุกะนะ เมื่อวานนี้หิมะตกหนักมากจริงๆเลยค่ะ ปีนี้หนาวกว่าทุกปีมากๆเลยค่ะ จะรอดไหมเนาะ แต่ก็มีเห็นสีเขียวๆนะคะ ให้แอบมีความหวังอยู่นะคะ ใบก็เหี่ยวนะคะ มีใบเหี่ยวบ้าง เขียวบ้างนะคะ ก็แอบมีความหวังนิดๆนะคะ เพื่อนๆรอลุ้นต่อไปเนาะ มาดูผักและอุณหภูมิในเฮาส์ของเรากันค่ะว่ามีกี่องศานะคะ และผักของเรายังอยู่ดีกันอยู่ไหมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว้าว อุณหภูมิในเฮาส์ของเรามีตั้ง สิบแปดสิบเก้า องศาเนี่ยค่ะ อุ่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งข้างนอกมี สี่ องศาแถมลมแรงอีกต่างหากนะคะ ความรู้สึกเหมือนจะติดลบด้วยซ้ำนะคะ กระถินในเฮาส์ของเรายังเขียวอยู่นะคะ ชะอมก็เขียว แซงดาก็ยังดูดีอยู่นะคะ กะเพราก็ยังรอดค่ะ โอ้ย อันนี้หอมแดง หอมแดงนะ สวยเนาะ อากาทามาเนกิ อ่าโซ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  これ อ่า อันนี้หอมแดงนะคะ หอมแดง หอมแดง แล้วนี่ก็เป็นผักปลูกในกระถางที่บ้านค่ะ ไปดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อวานหิมะตกหนักเลยนะคะ ข้างในอุ่นค่ะ ข้างในก็จะมีชะอมค่ะ ชะอมก็ยังแข็งแรงดีอยู่ค่ะ ใบเหลืองนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีผักชีค่ะ แต่อัญชันนี่ก็แห้งแล้วนะคะ ใบแห้งแล้วค่ะ แล้วหลังนี้ก็มีกระถินค่ะ มีต้นกระถินอยู่นะคะ แล้วก็มีผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักชีใบเลื่อยก็ยังเขียวอยู่นะคะ กระถินก็มีใบเขียวอยู่นะคะ แต่ว่ายอดเขาจะไม่ยาวค่ะ ยอดเขาจะเป็นแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็มีดอกด้วยนะคะ ยังมีดอกอยู่นะคะ ถือว่าดีมากเลยค่ะ ไม่ตายค่ะ รอดนะคะ ผักในกระถางทั้งหมดมีสามหลังนะคะ หลังนี้ก็จะปลูก อันนี้เป็นกระเทียมค่ะ ลองปลูกดูนะคะ กระเทียม แล้วก็มีใบสะระแหน่นะคะ มีสะระแหน่ด้วย แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงปักชำค่ะ แล้วก็มีผักแคลด้วยนะคะ และนี่ก็คือผักทั้งหมดที่เราปลูกค่ะ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเลยนะคะว่าผักไทยของเราจะทนหนาวในญี่ปุ่นได้ไหมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ